<laughs> อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตำมะยมจ้ะ โอ้ย หม้องว่างข่อยว่างใส่กะลังหน่อยเด้อนี่ หดผัก เข้าสวนเฮาก็สิแล้ว อยากกินอิหยังส้มๆแก้ง่วงซั้นเดะ อืม ไปต่อยมันเพื่อไม่ความเด็ด อืม อืม อืมกระจกรถ กระจกรถมันย้อนแสงใส่ อืม ลมดีดี แต่เก่าต้นของเจ้าของก็มีอยู่ดอก ที่ตัดต้นมันลง อืม ย้านมันยามเวลาหน้าฝนจั่งซี้ย้านมันหักลงอั่น หักลงใส่ อั่น รถใส่ราใส่หยังใส่หมู่นั่นล่ะซุอย่างซุแนวเลยตัดลง อืม น้อย อืม จกรถมันบัง เอ้ย อืม มันสะท้อนแสงแดดมาใส่ เข้ากล้องพอดี คันถ่ายคลิปอยู่บ้าน ก็มีจักหน่อย บ่ได้ยินเสียงรถหลายปานใด ถ้าอยู่ร้าน อื้อ บ่ต้องห่วงเลยเสียงรถ อืม อืม มีคนสงสัย หึ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ เรียบร้อย ย้ายหม้องย้ายหม้อง สิเว้าหยังสู่ฟัง มีคนสงสัย สงสัยว่าหยังติ ช่วงกลางวัน เขาเจ้าเห็นข้อย อั่น ปิดร้าน เห็นข้อยปิดร้าน ขี่มอไซค์ออกจากร้านมา เขาเจ้าก็เลยสงสัยว่าข้อยมาอิหยังไปอิหยัง เว้าสู่ฟังดอก อันนี้ความแม่นก็บ่ต้องเว้าก็ได้เดะ อือ ข้อยก็บ่ต้องชี้แจงอิหยังหลายก็ได้เดะ บ่ต้องรายงานทุกเรื่องก็ได้เดะเนาะ แม่นบ่ อืม บ่แม่นคอมเมนต์เด้อ ก็เลยสิเว้าสู่ฟัง กลางวันมามันเงียบมันว่างแม่นบ่ ข้อยก็ขี่มอไซค์เข้ามาในบ้าน มาเฮ็ดเวียกในเรือน มาหดรั้วหดสวน มาป้อนนมลูกแมว อือ เฮ็ดงานบ้านซุอย่างซุแนวล่ะพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อแลงพ่อใหญ่อ้วนเลากลับดึก เลาเฮ็ดงานกว่าเลาสิกลับ บางมื้อกินข้าวแล้วสี่ทุ่มพู้นก็มีพี่น้อง เออ มันก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ ช่วงกลางวันมาจั่งซี้มันก็ว่างแม่นบ่ ก็เข้ามาเฮ็ด อืม อืม เซาสงสัยแล้วเด้อ เซาสงสัยเด้อ ว่าข้อยขี่มอไซค์ไปไส ข้อยก็มาในบ้านข้อยนี่ล่ะ ข้อยสิไปไส อืม มื้อวานเขามาซักผ้า มื้อนี้เขามาหดสวน ใบไม้เริ่มรกอีกแล้ว กอไผ่ ใบมันหล่นลงใบเริ่มรกอีกแล้ว เทวดาเขาก็บ่อยู่นำ ผู้หนึ่งก็ไปเรียนหนังสือ ผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเขา เขามีการมีงานเฮ็ดของเขา อืม อืม ส้ม เป็นหยังคือจั่งได้มาเว้าติข้อยเห็นสายตาเขาเจ้าแบบสงสัยแรงอะนะ ก็เลยเว้าสู่ฟัง เว้าสู่หมู่เจ้าฟังนำ อืม อืม มันสิได้รู้กันเบิดซุคน ยังบ่ได้ถามกันอีก มื้อนี้ลมดีดี เออ พาพ่อใหญ่ บ่แม่นพาพ่อใหญ่ล่ะเจ้าของนำ ไปกัน ไปกับพ่อใหญ่ เฒ่าพ่ออยู่เรือน พากันไปลงทะเบียนไอ้ ไปลงทะเบียนอั่น เราชนะอั่นแหม อืม อีตอนลงก็ไปลงได้ดอก แต่ว่าเราสิได้สิทธิ์ เราสิได้สิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์บ่แค่นั้น เขาเจ้าบอกว่าให้ไปฟังผล ฟังผลให้ไปตรวจเช็ก ไปเช็กผลว่าเจ้าของสิมีสิทธิ์ใช้ได้บ่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสิมาฮอดนี่ล่ะ ไปลงทะเบียนไว้ วันที่ยี่สิบห้าจั่งสิเข้าไปเบิ่ง ว่าเจ้าของสิอันนี้ได้บ่ ว่าสิมีสิทธิ์มีเสียงนำเขาเจ้าบ่ ไปกับเฒ่าพ่อ พาเฒ่าพ่อไปนำ โอ้ย กินโป่มบ่ได้เดะมันส้ม มันแม่นเราชนะบ่ล่ะ รึเทื่อข้อยเว้าผิด แม่นล่ะเนาะ คันห่าเทื่อข้อยเว้าผิดเว้าถูกจั่งใดก็ขอโทษหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ อือ มันคนลูกทุ่งมันเป็นจั่งซี้ล่ะข้อย อืม ห่าเมื่อ ห่าลางเทื่อ อั่น เฒ่าพ่อเลาสิไปธุระไปนั่นไปนี่ เลาก็โทรบอกให้ข้อยพาเลาไป อุ๊ย ตายแล้ว คอร้อง คอร้องก็เป็นแบบ อืม สิบ่ได้แล่นเข้าห้องน้ำซะบ่น้อมื้อแลงน้อ อืมเดี๋ยวเด้อแป๊บ โอ้ย ข้อยเสียบอัน เสียบกระติกน้ำร้อนไว้ ว่าสิชงนมให้ อั่น ให้ลูกแมว มีน้องเพิ่นว่า ว่าให้ข้อยอะ บ่แม่นว่าดอกเพิ่นท้วง จั่งแม่นหาแนวยากเนาะว่าซั้น แต่เลี้ยงลูกก็ยากพอแรงแล้วสั่งหาลูกแมวไปเลี้ยงให้มันยากว่าซั้น คนมันมัก เฮ็ดจั่งใด มักไผมักมัน มักไผมักมันมีความสุขกับอิหยังก็เฮ็ดไป อืม จานหนึ่งเกลี้ยงเลยบัดนี้ โอ้ มื้อแลงห้องน้ำปวดหัวคักคัก ขอโทษเด้อคันแจะปากแรงนั่น มันส้มเนาะ น้ำลายมันก็แตก นั่น ไก่ยังเข้าข้างข้อยเลย <laughs> เว้าไป เออ พอแล้วพอแล้ว มันมันก็กำว่านลงแถวนี้ล่ะ อื้อ เกิดต้นน้อยก็เอาไปหาหม้องปลูก ยามฝนฝนตกมา เอ๊ะ หมอโจรนี่แหม นี่ล่ะบรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อุ้ย ตายแล้ว <laughs> บ่อยากอายเขาเจ้าเลย งึดหลาย เอาอีกจักบาทกันน่ะ เอาอีกจักบาทกันน่ะโจร บักโจร <laughs> บักโจรพี่เอม <laughs> ไก่ตัวนี้ล่ะ วัด บักโจนพี่เอมเว้ยพี่เอมมักหลายเสียงขันมัน ไปละจ้า โดนแล้ว โซเลขี้ตากันเนาะ อืมมีอันนั้นมาอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังไปซั่นล่ะพี่น้องม่วนๆขำๆเฮๆฮาๆ อย่าไปซีเรียสกับชีวิต แฮ่งซีเรียสกับชีวิตเท่าใดแฮ่งปวดหัวยุคยุคนี้สมัยนี้พี่น้องเอ้ย สิว่าข้าวยากหมากแพงก็แม่นอยู่เนาะมันหากินอยู่หากินหาอยู่ลำบากอีหลีเดะ ไปละจ้า ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิเว้ารวยรวย <laughs> เอาไหม <laughs> โอ้ยหมอโจรนี่แหม <laughs> บอกบ่ออกเลยบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้ยน้ำลายแตกไปละจ้า ขอบคุณสำหรับไลค์ขอบคุณ หัวใจ <laughs> โอ้ย สมจนคอพึ่ง